ลูกค้าซื้อรถยนต์มือสองมา หวยออกภายในสามชั่วโมงเกียร์พังเป็นเพราะอะไรมาดูกัน สวัสดีครับผมผมปั๊บ SQUAD Service Center นะครับวันนี้ซ่อมรถยนต์บ้านๆมากับคอนเทนต์แปลกๆอีกแล้วนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นความซวยแล้วกันตรงๆเลยที่ลูกค้านะครับบังเอิญไปซื้อรถมานะครับขับจากที่อีกที่หนึ่งมาหาเราประมาณสามชั่วโมงเท่านั้นเองผมอยากมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวกับโปรโมชั่นของเรา Set Zero ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรกอันนี้ก็คือเป็นชุด Set Zero อยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลูกค้ามาถึงที่ร้านของเราครับอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์พอถอดอ่าวมาลูกค้าประสงค์ที่อยากจะเปลี่ยนกรองเกียร์ด้วยพอดีเปิดอ่าวมาจ้าเอ๋เลยทันทีสายพานเกียร์ขาดแต่ขาดยังขาดไม่หมดนะยังขับมาถึงที่นี่อยู่ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันซวยซ้อนสองครับคือทางคนขายก็ไม่รู้เรื่องนะฮะว่าสายพานเกียร์มันจะขาดสองเลยคือทางลูกค้าเองก็ไม่รู้เรื่องด้วยเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแล้วกันแต่ว่าเอาเป็นว่าในครั้งข้างหน้าเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังจะซื้อรถมือสองแล้วกันนะฮะแล้วก็พ่อค้าด้วยแล้วกันนะให้ตรวจเช็คในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ในการขายรถให้กับลูกค้าด้วยเผื่อว่าจะได้ไม่เสียกับลูกค้าท่านเดิมแล้วกันนะครับอันนี้ผมฝากไว้เป็นข้อดีของเอ่อทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อแล้วกันนะฮะอ่ะต่อมาสำหรับรถคันนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดอ่างมาแล้วเนี่ยเราเจอเศษสายพานที่อยู่ในอ่างน้ำมันเกียร์แล้วนะครับเบื้องต้นเลยแน่นอนครับมีสองทางทางแรกคือเปลี่ยนสายพานเกียร์แล้วก็เปลี่ยนชุดซีล overhaul ไปเลยอันนี้คือทางที่หนึ่งทางที่สองเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่แต่บังเอิญว่าตัวรถเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเกียร์ก็ยังขับมาได้ปกติดีอยู่นะครับแต่ว่าดันหวยออกตรงในส่วนของสายพานเกียร์มันขาดเบื้องต้นแล้วเราก็เลยเสนอกับทางลูกค้าไปว่าแนะนำว่าต้อง overhaul เกียร์ดีกว่านะครับในเมื่อที่เราซื้อรถมือสองแล้วลูกค้ามีงบประมาณในการที่จะ overhaul เกียร์ก็เลยว่าจับ overhaul เกียร์เลยละกันซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็น Civic FC หนึ่งจุดแปด นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการ overhaul เกียร์นั่นเองนะครับก็คืออาจจะเปลี่ยนซีลทั้งหมดรอบๆเกียร์นะครับจะได้ใช้งานระยะยาวไปเลยแล้วก็เปลี่ยนสายพานเกียร์ด้วยเช่นกันซึ่งในการ overhaul เกียร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้า overhaul กับเราเนี่ย ซี วี ที เนี่ยเราจะประกันให้หนึ่งปีเต็มถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็เอาเข้ามาให้เราตรวจเช็คได้เราจะเคลมสินค้าให้ทันทีนะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของ Civic FC เดี๋ยวเราคอยดูเอาแล้วกันว่ารื้อออกมาจะเจออะไรกันบ้างนะครับ สำหรับ Civic FC หนึ่งจุดแปด หลังจากที่เราผ่าเกียร์ออกมาที่หวยออกนะฮะก็เราได้ทำการตรวจเช็คในส่วนของรอบๆเกียร์หมดแล้วนะครับแล้วก็ข้างในภายในเกียร์เนี่ยโอเคทุกอย่างยังคงสภาพพอใช้ได้อยู่นะฮะแล้วก็ไอตัวแผ่นคลัตช์ก็ยังโอเคอยู่แต่สิ่งที่รื้อออกมาแล้วกระจัดกระจายเลยก็คือสายพานเกียร์นั่นเองนะครับสายพานเกียร์ ซี วี ที ก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาเป็นเป็นแผ่นอย่างเงี้ย นะฮะซึ่งมันจะมีสายประคองคือตัวนี้อยู่ก็คร่าวๆเบื้องต้นแล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดของในเสื้อเกียร์ทั้งหมดนะครับหลังจากที่เราผ่าเกียร์ออกมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนซีลนะครับเพราะซีลต่างๆจะอยู่ข้างในห้องหมดเลยเดี๋ยวเราต้องเอาออกมาเรียงเรียงเรียงทุกอย่างเลยประมาณ ยี่สิบ กว่ารายการได้มั้งนะฮะมันค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะเวลา overhaul เกียร์ครั้งหนึ่งนะครับผมทำทำทั้งทีต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยทั้งเซตทีเดียวนะครับเพราะว่าบางที่แล้วมันจะมีหลายราคานะ rate ราคาของที่อื่นบางทีก็เริ่มจาก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่น ปลาย สามหมื่น กว่าอะไรเงี้ยนะครับคืออันนั้นทำตามอาการรถนะครับอาการของเกียร์อีกทีนึงแต่ส่วนตัวผมเองผมไม่ต้องรอทำตามอาการนะครับเพราะว่าอาการเราจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรที่มันควรจะต้องเปลี่ยนไหนๆผ่ามาแล้วมันต้องทำทีเดียวครั้งเดียวแล้วให้จบไปเลยนะครับเปลี่ยนทีเดียวให้มันจบไปเลยไม่งั้นยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงเหนื่อยพวกเราอีกนะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบอันตรายอยู่เหมือนกันบางครั้งในการที่ยกเข้ายกออกบ่อยๆนะครับจะทำให้ส่วนองค์ประกอบอื่นๆมันช้ำได้ง่ายๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวส่วนของซีลเนี่ยเดี๋ยวเอามาเรียงให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนึงอันนี้เราแค่เอามาให้เรียงให้ทุกท่านได้เห็นก่อนว่าเวลาเรารื้อผ่าออกมาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการล้างระบบทุกอย่างก่อนที่จะประกอบนั่นเองครับ
ไหนเปรียบเทียบสายพานหน่อยครับว่าของเก่ากับของใหม่นี่มันแตกต่างกันยังไง
ของใหม่ใช่ปะ
ใช่
ของใหม่จะเป็นแบบนี้
ใหม่
ของใหม่ก็จะเป็นเส้น กลมๆลี
กลมลีลีเวลามันอยู่ในเกียร์นี่มันท่านี้เลยเปล่า
ๆคล้ายๆ
คล้าย
มันจะเล็กข้างใหญ่ข้าง
ๆอ๋อ
อ่า เล็กข้างใหญ่ข้าง
อันนี้เขาเรียกว่าสายพานอะไรพี่ ซี วี ทีเหรอ
สายพานซี วี ที อยู่ในเครื่องมันจะเป็นท่านี้นี่จะอยู่เป็นท่านี้
รูปหยดน้ำ
ใช่
ถ้ามันแตกนี่มันจะเป็นยังไงเป็นจิ๊กซอว์เลยป่ะ
เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
นี่ครับแตก
อ๋อ ก็เป็นเศษๆนี้เลย
ใช่มันเสียออกมา
ไหนลองดูตัวอย่าง
มันแตกมันแตกก็เกิดจากตัว เส้นที่ประคองโซ่
อืม
เรียกว่าแผ่นประคองโซ่
แผ่นของโซ่มันมันทำไมพี่มันดีดออกมาเงี้ยเหรอ
มันขาดมันขาดครับ
ขาดอ๋ออย่างนี้คือขาด
ขาด
อันนี้ก็คือที่เราลื้อออกมาเพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละมันขาด
ใช่ตัวนี้แหละมันขาดแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันขาดเวลาถ่ายมันเกียร์เราก็จะเปิดอ่างนะเปิดอ่างมา
อ่า เราเราเปิดมาในอ่างก็จะเจอกองเกียร์อ่ะ
ใช่และพวกเนี้ยมันก็จะมากองอยู่ตรงกองนี่แหละ
อ๋อคือเราจะเห็นเศษจากแผ่นแผ่นผ้ากอง
ใช่เศษจะมา ใช่มันจะออกมากองกองกองเนี่ยพวกเศษพวกเนี้ย
ไหนไหนลอง example ให้หน่อย
อ่ามันจะมากองอยู่ในนี้
อืมเป็นอย่างนี้เลยเหรอ่ะพี่
ใช่มันจะเป็นกองกองอย่างนี้เลย
อ่าพอพอเราเจออย่างนี้คือเรียบร้อย
อ่า เรียบร้อย
รู้แล้ว
รู้แล้วแน่นอนว่า
ยกแน่นอน
เสียตังค์แน่นอน
เสียตังค์แน่นอน
ตังค์แน่นอนแต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดอ่าง
แล้ว อ่ะ
เคสมาเคสจะมีจะมีโค้ดโชว์
อย่า
เรื่อง speed transmission
อืม Speed Transmission
ใช่
เกี่ยวกับระบบเกียร์
อ่ะก็คือแบบตัวส่งกำลังเกียร์
อ่าฮะ
ประมาณนั้น
ก็คือที่พี่ถืออยู่
ก็คือตัวนี้ นี่คือตัวนี้
อ่า ตรง
เซ็นเซอร์ speed ของเกียร์มันเป็นแม่เหล็กถ้ามันสะอาดมันก็จะไม่มีอะไรมาโชว์ก็จับปกติแต่ถ้าเกิดสายพานขาดมันก็จะมาติดประมาณนี้
อ๋อเวลาเรารื้อมาเราก็ดูจากตรงนี้ได้ด้วย
ใช่มันจะติดตรงนี้พอติดตรงนี้มันก็จะโชว์ว่า speed จับไม่ได้ speed ไม่ทำงานอะไรประมาณนี้มันจะติดตรงนี้
มันจะโชว์แบบนี้เลย
ใช่
อ่า
ก็สันนิษฐานได้ว่าเสียตังค์แน่นอนเหมือนกัน
ต่างแน่นอนอ่าผมอยากรู้ว่าสมมุติว่า คนขับเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าเวลาเราขับขับอยู่แล้วมันเกิดอาการสายพานมันเริ่มขาดเริ่มอะไรเงี้ยเวลาเราขับอยู่เราสามารถรับรู้ได้ไหม
ถ้าอาการแรกเริ่มไม่รู้ครับ
ไม่รู้มันก็จะแบบเหมือนเดิมปกติทุกอย่าง
ไม่รู้ทุกอย่างจะปกติเหมือนเดิมเกียร์เข้าได้ปกติขี่ได้ปกติไม่มีเสียงไม่มีอะไรเนี่ยเหมือนกรณีลูกค้าคันนี้แหละ
อ่าฮะ ก็คือเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปกติ ไม่รู้
เข้ามาแค่ถ่ายน้ำมันเกียร์เฉย
ใช่ต้องการจะถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วก็เปลี่ยนกรองนอกกรองในแล้วก็เปิดมาก็แจ็คพอตเลย
ๆครับ
ลูกค้าก็ถามเหมือนกันว่าทำไมมันยังขับได้
อือหือ
ทำไมมันปกติก็คือมันยังไม่ได้หลุดออกจากกัน
อืม
มันยังอยู่ในใน
คือมันยังเป็นเชือกอยู่อ่ะ
ในวงของมันอยู่ อ่ามันยังสามารถขับเคลื่อนได้อยู่
เปรียบเทียบก็เหมือน เปรียบเทียบก็เหมือนเชือกมันก็ยังไม่ได้ขาด
อ่ะมันยังไม่ได้ขาด
มันยังเป็นวงมันก็เลยยังหมุนต่อไปได้
ประมาณนั้น
ประกอบเกียร์ เราก็นี่ใกล้เสร็จแล้วใส่สายพาน เกียร์ไปแล้วนะครับก็นี่นั่งล้างจนเสร็จหมดแล้วนี่จะประกบแล้วถูกถูกไหมเดี๋ยวทากาวประเก็นซึ่งกาวประเก็นเราก็ต้องใช้ของแท้ศูนย์นะเพราะถ้าเกิดว่าเป็นของตัวอื่นบางทีแล้วมันทนความร้อนไม่พอนี่แล้วมันต้องเป็นของญี่ปุ่นด้วย แพงเหมือนกันนะหลอดเนี่ยแท้ศูนย์นะครับ ศูนย์ญี่ปุ่นด้วยต้องใช้ของญี่ปุ่นแล้วก็ ต้องชโลมน้ำมันชโลมน้ำมันเข้าไปด้วยที่ลูกปืน เวลาประกอบเนี่ยไม่ใช่ว่า ประกอบแห้งๆนะ เดี๋ยวบางทีแล้วตอนที่ประกบเข้าไปอ่ะมันจะขัดเนี่ยเราต้องชโลมเข้าไปก่อนพอเราชโลมเข้าไปแล้วก็ต้องหมุนให้เรารู้สึกด้วยว่ามันลื่นปกติดีใช่ไหมเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ชโลมน้ำมันเข้าไปเนี่ยเวลาหมุนแล้วมันจะบางทีอาจจะทำให้ลูกปืนแห้งเกินไปครับมันขัดคึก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  ได้เท่านั้นเองนะส่วนน้ำมันเกียร์ที่เวลาเราประกอบเสร็จเนี่ยเรายกขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ต้องใช้น้ำมันเกียร์แท้ศูนย์ ก็ประมาณ ทั้งหมดเนี่ยประมาณสามแกลลอนได้นะครับ สามแกลลอนได้ตั้งแต่ประกอบเลยนะเหมือนเราแบบชุบน้ำมันไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับซีล torque ซีลท้ายเครื่องนะครับก่อนที่เราจะประกบเราก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะบางทีแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องซีลท้ายเครื่องเนี่ยก็มีเหมือนกันบางที่เนี่ยบอกลูกค้าว่า overhaul เกียร์มา แต่ว่าน้ำมันเยิ้มเลยแต่มันเป็นน้ำมันเครื่องนะครับซึ่งระหว่างเสื้อเกียร์หัวหมูเกียร์กับท้ายเครื่องเนี่ยมันประกบกันซึ่งบางทีแล้วซีลท้ายเครื่องในตรงข้อเหวี่ยงอ่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนมาถ้าเกิดว่าไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยแต่ว่าเกียร์ overhaul แล้วต้องบอกว่าแยกส่วนกันนะเกียร์ overhaul ส่วนเกียร์ overhaul ซีลท้ายเครื่องส่วนส่วนซีลท้ายเครื่องถ้าน้ำมันเครื่องหยดลงมาเนี่ยคือเป็นที่ซีลท้ายเครื่องก็ต้องยกเกียร์ลงมาใหม่อยู่ดีนะครับแค่ซีลตัวเดียวก็จะทำให้เสียเวลาโคตรๆนะครับนี่เราก็จะเปลี่ยนเลยทีเดียวเวลาเราทำเพราะไม่งั้นเดี๋ยวยกเข้ายกออกยกเข้ายกออกเสียเวลานะฮะ แล้วก็ในการทำนะครับผมลูกค้าหลายคนนะครับไปฟังจากที่อื่นมาว่าบางที่เขาก็ทำวันเดียวสองวันเสร็จนะครับก็ทำที่อื่นเลยนะครับไปทำที่อื่นเลยนะครับเพราะว่าผมมีเวลาของผมในการทำงานเหมือนกันในการทำงานของผมผมไม่ได้มาแค่หรือแค่นี้ใส่สายพานแล้วก็ยกลงนะครับผมรื้อทุกชิ้นส่วนนะครับเพื่อทำการล้างล้างทุกอย่างให้สะอาดเอี่ยมเกลี้ยงก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะครับไม่ไม่ทำงานแบบชุยๆสะเพร่าสะเพร่านะครับเพราะว่าวันสองวันมันมันก็ไวสำหรับผมเกินไปนะครับอย่างผมเองผมทำก็ประมาณห้าวันอะนะครับอยู่รอได้ก็ก็ต้องรอถ้ารอไม่ได้ก็แนะนำไปทำที่อื่นนะครับผมเพราะว่าผมเจอเคสนี้บ่อยนะครับที่ลูกค้ามาเร่งเร่งเร่งนะครับถ้าเกิดงานมันไม่ละเอียดผมไม่ทำนะครับชัดเจนนะเรื่องตรงนี้ผมเจอลูกค้าไปฟังจากที่อื่นมาแล้วก็ชอบเปรียบเทียบราคานะครับบ่อยครั้งนะฮะของพวกนี้มันเป็น detail รายละเอียดครับถ้าเกิดว่าเราไม่ละเอียดพอหรือไม่ปราณีตพอเนี่ย มันก็จะส่งผลให้เราจะต้อง คอยมาเจอปัญหาทีหลังแล้วเราต้องมานั่งแก้ปัญหาทีหลังแล้วก็ทำให้ลูกค้าเสียเวลาอีกอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับก็อยากจะให้ลูกค้าแบบคำนึงถึงเอาไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องราวพวกนี้มันก็มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับผม อ่าประมาณนี้นะเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งปัญหาที่เจออยู่บ่อยครั้งนะครับอย่าเพิ่งทา ให้ลูกค้าดูเซ็นเซอร์ก่อนเนี่ยอ่าเนี่ยให้ดูนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับสายพานมากนะครับอยู่ตำแหน่งนะ อ่า อ่าเนี่ยเซ็นเซอร์มันจะอยู่ตรงตำแหน่งด้านหน้าตรงนี้
ใกล้ๆกับสายพาน
นะครับใต้กับสายพานเลย
มันเป็นตัววัดสายพาน
คือบางทีแล้วเนี่ยขับขับอยู่แล้วเช็คเด้งบ้างนะครับ ระบบเกียร์เข้าติดบ้างเข้าไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาเรื่องของ สายพานไปติดที่เซ็นเซอร์เกียร์นั่นเองนะนี่มันจะอยู่ท่านี้ นะครับ
มันจะอยู่กับสายพาน
อ่ามันจะอยู่ข้างหัวสายพานตรงนี้พอดีเซ็นเซอร์ตัวนี้มันเป็นเหมือน speed sensor อะนะครับมันจะเป็น speed sensor นั่นแหละนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าสายพานขาดโผล่เข้าไปเนี่ยมันก็จะไปติดเป็นเศษเศษติดอยู่ที่ตรงนี้หรือบางทีแล้วรถวิ่งไม่ได้ขยับไม่ได้เนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้หักเลยก็มีนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้อ่า หรือออกมามันจะเจออย่างเงี้ย เพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับอ่า นี่แหละอันนี้คือเศษสายพานมันชอบมาติดติดติดรอบๆกันอยู่อย่างเงี้ย
เศษสายพาน
นะครับแล้วสายพานเนี่ยมันจะขาดออกมาเนี่ยจะขาดออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบเนี้ยนี่ อันนี้คือสายพานที่ขาดนะ นี่ สายพานที่ขาด เนี่ยครับมันเป็นอย่างนี้ นะฮะเข้าไปตันอยู่ในกองกองเกียร์ตัวในเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับเพราะนั้นเองอันนี้ก็คือให้ดูปัญหาเบื้องต้นที่ เวลาเจอ ปัญหาเรื่องสายพานขาดบ้างอะไรบ้างแล้วก็ที่อื่น รับเปลี่ยนสายพานเกียร์ overhaul เกียร์ในราคา สองหมื่น ต้น สองหมื่น กลางเนี่ยนะครับทำได้เหมือนกันครับแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ ศรัทธาดีกว่านะครับอยู่ที่ศรัทธาผมขี้เกียจมานั่งตอบคำถามเยอะนะครับกับลูกค้าหลายๆคนที่ลูกค้าแจ้งมาว่าเอ้ย ทำตรงนั้นดีทำตรงนั้นเขาให้รายละเอียดแบบนี้ของทางคุณให้รายละเอียดแบบไหนหรือว่าทางคุณมีรายละเอียดแบบไหนบ้างเอามาเปรียบเทียบกันคือบางทีแล้วต้องขออภัยจริงๆครับผมไม่มีเวลามานั่งตอบทุกเรื่องนะครับก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าศรัทธาตรงไหนก็ตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นในการทำงานของทางเรานะครับผมแล้วก็ให้ลูกค้าได้เห็นถึงรายละเอียดที่เราทำลงไปซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะครับลูกค้าดูจากในคลิปนี้ของเราได้เลยเรามีอยู่สองคลิปแล้วนะเรามีทั้งของ Jazz จี เค นะครับแล้วก็จะมีของเจ้า Civic FC คันนี้นะครับผมซึ่งรายละเอียดมันใกล้เคียงกันแหละนะฮะมีของไอ้นี่อีกเกียร์ เอ ที เอฟ อีก เอ ที เอฟ นี่ก็เรื่องใหญ่อยู่ราคามันสูงกว่าด้วยนะแล้วก็รายละเอียดมันเยอะกว่าไอ้พวกนี้พวกอะไรอะนะครับ
องค์ประกอบมันเยอะกว่า
องค์ประกอบมันเยอะกว่าใช่แล้วก็นี่มาดูชามนี่สึกไม่สึกนี่ ใช่ไหมเป็นเส้นเนี่ย
ก็จะมีฝั่งหน้าชาม
อ่าฝั่งหน้าชาม
หน้าชาม ถ้าสายพาน ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสึกมาก่อนอ่ะ หน้าชามอาจจะเสีย
อืม
ต้องเปลี่ยนชุดเนี้ยทั้งชุด
ทั้งชุดอ่าใช่ซึ่งถ้าเกิดเปลี่ยนชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีขายทั่วไปจะต้องหาเกียร์มือสองมายำใส่ในบางครั้งแล้วก็ผมจะมี option ให้กับลูกค้านะครับว่า ถ้าลูกค้าประสงค์ overhaul เกียร์นะครับราคามันจะสูงกว่าการที่เราเปลี่ยนเกียร์มือสองใหม่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเวลาที่เราหรือจะ overhaul เนี่ยเราก็ต้องตรวจเช็คในเรื่องของตรงนี้ก่อนอยู่ดีว่ามันเสียหายมามากน้อยแค่ไหนถ้ามันเกิดว่าเสียหายมามากแล้วมันไม่สามารถ overhaul หรือ overhaul ไม่คุ้มผมก็จะแนะนำว่าเปลี่ยนเกียร์มือสองเซียงโกงใส่ขึ้นไปเลยหนึ่งคือเร็วสองคือประหยัดกว่าแล้วก็ อายุการใช้งานก็ ก็บางทีก็ก็ทนนะเพราะว่าเกียร์บางลูกแล้วเราก็จะคัดก่อนนะครับว่า สืบประวัติก่อนว่าเกียร์ลูกนี้เนี่ยเคยใส่ในรถรุ่นเดียวกันเนี่ยวิ่งมาประมาณกี่แสนโลหรือกี่หมื่นโลประมาณนั้นนะแต่บางทีแล้วเราซื้อมือสองมาถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยพี่ตรวจเช็คผ่าเกียร์ไปเลยก็อีกเรื่องนึงเนาะมันก็อีกเรื่องนึงนะครับก็ทำได้เหมือนกันอืมประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปลองรถกันดีกว่าผมเองอยากจะไปลองเองด้วยจะได้ส่งกับลูกค้าด้วยตัวเองแล้วแจ้งได้เต็มปากนั่นเองรถคันนี้ก็วิ่งมานะประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นตั้งแต่แรกนะครับว่าทั้งผู้ขายและ <laughs> ผู้ซื้อ หวยออกนั่นเองนะครับก็ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดหรอกนะบางทีเราก็แก้ไขกันได้ก็ขอให้เคลียร์กันลงตัวก็พอแค่นั้นเองนะครับผม บางทีแล้วในการตรวจเช็คเกียร์นะครับเราก็แค่เบื้องต้นเลยดูก่อนว่าเข้าเกียร์ R เกียร์ D เนี่ยปกติดีไหมนะครับบางคันเนี่ยเกิดเจอมีปัญหานะแบบว่าสไลด์รถมาสายพานเกียร์ขาดนะครับใส่เกียร์ D รถกระตุกตอนเปลี่ยนเกียร์กระตุกชนิดที่แบบตึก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 อืดอืดอืดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะนะครับเกียร์สองก็อืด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 ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันเหมือนกับอาการมันคล้ายๆคอยแตกอะแล้วรถมันสะดุดอย่างนั้นเลยอะ แต่ ไม่ใช่พอมาใส่เกียร์ S หรือเกียร์ L เนี่ยมันดันวิ่งปกติว่ะ เอออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็บอกเผื่อไว้เผื่อใครเคยเจอปัญหาแบบนี้นะอันนี้ปัญหาปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งถ้าเป็นเคสแบบนั้นเนี่ยเป็นที่สมองเกียร์นะครับสมองเกียร์เวลาสั่งการจากเกียร์เอ่อเกียร์ D เกียร์ S เกียร์ L เนี่ยมันจะสั่งการไม่เหมือนกันนะครับก็ฟันธงได้เลยว่าเป็นที่สมองเกียร์พังและดันไม่มีเช็คโชว์ด้วยอยากจะบอกนะครับถ้าเกิดเช็คไม่โชว์บางทีแล้วเราตรวจสอบมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะแต่ว่าด้วยประสบการณ์แล้วกันนะครับส่วนตัวผมเองผมเคยเจอเคสนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็แก้ปัญหาโดยการที่เปลี่ยนสมองเกียร์นะครับแต่ว่าสมองเกียร์ค่อนข้างแพงตอนนั้นเราหามือสองพอดีที่มีเกียร์อยู่ในร้านนะครับลองสลับดูใส่ดูแล้วก็ประกอบขึ้นไปแล้วมันจบจริงๆนะครับก็เลยตอบให้กับลูกค้าได้เต็มปากว่าอาการแบบนี้มันเป็นอะไรกันแน่ส่วนของคันนี้ก็ แรกๆครับการที่เราเพิ่งจะ overhaul เกียร์เสร็จเนี่ยอย่างน้อยขอให้ได้ run-in เกียร์ก่อนในการ run-in เนี่ยวิ่งวิ่งธรรมดาครับเหมือนเราวิ่งอยู่ในเมืองนะครับวิ่งสักประมาณศูนย์ถึงแปดสิบพออย่าเพิ่งเกินไปจนถึงร้อยขอให้มันได้ run-in สักประมาณสามร้อยโลซะหน่อยก็ค่อยๆขับไปก็ได้นะครับแปดสิบยังแช่ได้ร้อยหนึ่งยังพอแช่ได้ครับแต่แค่แบบว่าอยากให้ทุกอย่างมันแบบลงตัวกว่านี้ก่อนสมบูรณ์มากกว่านี้ก่อนเท่านั้นเองจะได้แบบเพื่อจะได้ให้อายุการใช้งานของตอนต้นเนี่ย ไม่ขาดหาย เร็วเกินไปเพราะว่าในอย่างที่บอกครับเบื้องต้นบางครั้งแล้วเนี่ย ลูกค้าไม่รู้ในเรื่องของการ run-in แล้วก็ overhaul เกียร์จากที่อื่นมาอย่างที่ผมแจ้งในเรื่องของหล่อเลี้ยงน้ำมันในทุกๆจุดของในในในเกียร์เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำมาอย่างเงี้ยเรามาถึงปุ๊บเราขับออกต่างจังหวัดเลยสมมุตินะขับออกต่างจังหวัดเลยเนี่ยน้ำมันมันยังไม่ทัน leak เข้าไปในลูก torque ยังไม่ได้เข้าไปในสมองเกียร์ยังไม่ได้เข้าอะไรไปในนั้นแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก็จะทำให้ระบบตรงนี้พังเลยทันทีก็มีเหมือนกันนะครับต้องบอกเผื่อไว้ก่อนนะครับในเรื่องของการ run-in เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญระดับหนึ่งเลยนะครับในส่วนของเกียร์ที่ overhaul นะครับแล้วก็อย่างรถคันนี้เนี่ยเราก็ overhaul เกียร์ไปแล้วเนี่ยผมก็จะรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับผมถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือน้ำมันเกียร์ซึมออกมาอะไรเงี้ยเราก็จะดูแลให้ทันทีนะครับผมส่วนของรถคันนี้เบื้องต้นแล้วก็ดูขับลื่นดีปกติดีเครื่องยนต์ก็โอเคอยู่ปกตินะไม่มีอะไรเกียร์ก็เปลี่ยนปกติ kick down ก็ kick down ก็ปกติดีนะครับในส่วนของ kick down ก็เหมือนกันครับ ในช่วงของ run-in เนี่ยอย่าไป kick down มันบ่อยนะครับเดี๋ยวสายพานมันยืดไว <laughs> นะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ถือว่ารถคันนี้ก็จบสวยนะผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราตรวจเช็คช่วงล่างให้กับลูกค้าแล้วก็จะมีในเรื่องของบูชยางข้างหลังนะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงที่เริ่มเสื่อมเสียแล้วนะครับเบ้าโช้คบนนะครับก็นี่ก็เป็นปัจจัยหลักเลยครับ เอฟ ซี เอฟ เค เอฟ อี นะครับผมเบ้าโช้คหลังในตัวพังเลยนะครับนี่ก็เริ่มมีเสียงกุ๊ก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 อยู่ข้างหลังแล้วก็คาดว่าใช่ในส่วนของเบ้าโช้คหลังก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับ คลิปคลิปนี้นะครับก็เป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยละกันนะฮะแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะให้ SQUAD Service Center ดูแลนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มของ ออนไลน์เลยนะครับผมหรือเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง ร้านของเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับผมก็ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมก็แนะนำว่านัดคิวเข้ามาให้เราตรวจเช็คก่อนที่จะ เข้ามาให้เราดูแลนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว walk in เข้ามา รถเยอะจริงๆนะครับผมอาจจะต้องผัดให้กับทางลูกค้าที่จองเวลาเอาไว้นัดเวลาเอาไว้ก่อนเท่านั้นเองนะครับผมฝากนะครับในส่วนของโปรโมชั่นคุ้มโคตรคุ้มของในภายในปีนี้นะครับก็โปรโมชั่นของเราถึงวันที่หนึ่งมกรานะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็พิมพ์สอบถามเรื่องรายละเอียดของเราเข้ามาเลยละกันนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นของเราปีนี้ก็บอกเลยว่าจุกๆแน่นอนนะครับแล้วก็คุ้มแล้วก็คุ้มมากๆจริงๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ SQUAD Service Center วันนี้ปั๊บขอลาไว้เพียงเท่านี้ละกันครับผมสวัสดีครับโปรโมชั่นสิ้นปีคุ้มโคตรคุ้มมีอะไรกันบ้างมาส่วนลดค่าแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่น Set Zero อยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้า รายการ แถมฟรีเบรก cleaner จาก Nexter เปลี่ยนโช้ค โอ อี เอ็ม แถมฟรี สี่ รายการ รับประกัน หนึ่ง ปี ทุกยี่ห้อ เปลี่ยนอะไหล่แท้ศูนย์ รับส่วนลด ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนโช้คสตัดโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ทุกยี่ห้อ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ธนาคารกสิกรไทยเท่านั้น โปรช่วงล่างครบชุด Honda เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เสร็จภายใน หนึ่ง วัน เปลี่ยนจานเบรก เปลี่ยนผ้าเบรก แถมฟรี น้ำมันเบรกโมตุล พร้อมเปลี่ยนถ่าย ตั้งแต่วันนี้จนถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด